อีกเรื่องหนึ่งที่คนอาจจะสงสัยค่ะ คุณชัยเกษมที่เป็นแคนดิเดตนายกคนที่เหลืออยู่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย <laughs> เมื่อเช้ายังให้สัมภาษณ์รายการคุณสรยุทธ์อยู่เลยว่าพรรคไม่ได้ติดต่อมา
ครับ
ก็เลยอยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างการสื่อสารกันระหว่างพรรคกับคุณชัยเกษมค่ะ
คือคือผมผมไม่แน่ใจว่าคำว่าพรรคของท่านคืออะไรนะครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้ท่านก็มาประชุมพรรค
ค่ะ
นะครับ ก็เราเราก็รับทราบกันอยู่ว่าท่านเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนะครับ และอย่างที่เรียนให้ทราบไหมครับว่า คือเราไม่ได้ดันทุลัง
อืม
นะครับ นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ถ้าสนับสนุนพรรคเพื่อไทยจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งไม่ใช่เพื่อบริหารประเทศให้มันให้มันแบบ
ค่ะ
ไอ
จะพยายามลากไปต่อค่ะ
เป็นปกติถูกต้องครับ จะต้องเป็นรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมในการยุบสภา แล้วทำกระบวนการทั้งหมดตามข้อเรียกร้องครับ
อืมทีนี้วันนี้ทางพรรคได้คุยกับคุณชัยเกษมแล้วไปประชุมที่พรรคเรียบร้อยแล้ว คุยกันว่ายังไงบ้างคะ เพราะว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่คุณชัยเกษมให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ก็บอกว่ายังไม่สามารถรับปากตามข้อตกลงได้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รับปากแล้วต้องรักษาคำพูดพอยังไม่รู้รายละเอียดก็เลยยังไม่กล้ารับปาก
อืม
ได้คุยกับคุณชัยเกษมแล้วหรือยัง
คือวันนี้ในห้องประชุมภาคภาคกลางก่อนนะครับเพราะท่านชัยเกษมนั่งข้างผมเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็แซวท่านนะว่าพร้อมพร้อมเนาะนะครับผมก็ว่าพร้อมไม่มีปัญหานะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องกลับเรียนว่าท่านเองเนี่ยหนึ่งก็คืออายุเยอะ
ค่ะ อืม อืม
นะครับ ไม่ใช่อายุน้อย แต่ว่าความพร้อมในเรื่องของสุขภาพร่างกายต่างๆเนี่ยผมยืนยันว่าพร้อมนะครับพร้อมที่จะมาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะยุบสภาแน่นอนครับ
อืมแล้วเรื่องของข้อตกลงนี้คุณชัยเกษมรับปากทั้งหมดหรือยังคะ
คุยกันแล้วครับเรียบร้อยครับ วันนี้มีการคุยกันในการในกรรมการบริหารแล้วครับ
อืม อืม
คุยแล้วครับ
ค่ะในฐานะที่ใกล้ชิดวันนี้นั่งข้างคุณชัยเกษมเลยเรื่องสุขภาพร่างกายเรื่องอายุของท่านคุณสรวงศ์ยืนยันว่าพร้อมสำหรับการเป็นนายก
พร้อมครับพร้อมพร้อมที่จะเป็นนายกที่จะเตรียมความพร้อมในการยุบสภา
อืม อืม
พร้อมแน่นอนครับ
ค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าพรรคประชาชนเนี่ยบอกว่าจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยระยะเวลามันคือสี่เดือนที่จะยุบสภาทีนี้สี่เดือนนี้ค่ะไม่แน่ใจว่าเพื่อไทยมีโรดแมพหรือยังว่าสี่เดือนนี้เพื่อไทยจะทำอะไรบ้าง
โอ้แน่นอนครับอย่างแรกก็คือความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก่อนอื่นเลยวันที่สิบถ้าผมจำไม่ผิดเนาะวันที่สิบก็คือวันพุธหน้าเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับตีความออกมาว่าเราจะต้องทำประชามติกี่ครั้งกันแน่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ย้อนกลับไปอีกครับคุณเค้กต้องต้องดูกลับไปดูว่าพรรคการเมืองไหน ที่ยื่นเรื่องนี้เอาไว้ เพราะว่าเรากับพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนณปัจจุบัน ทำงานร่วมกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดแล้วเรายืนยันว่าเฮ้ยถามสองครั้งพอ
อืม
นะครับแต่ว่าก็มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง walk out ไม่ยอมร่วมสังฆกรรมด้วย คิดว่ามันผิดนะครับแล้วก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อจะตีความอันนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าพูดถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยผมชัดเจนแล้ววันนั้นผมก็พูดในที่ประชุมด้วยว่า ผมว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ทราบดีว่าการทำงานร่วมกัน ในเรื่องของความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย พวกเราพร้อมมากพวกเรามีความตั้งใจจริงๆนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยจริงๆนะครับมีการปฏิรูประบบราชการจริงๆนะครับผมกราบเรียนตรงนี้เลยว่า ด้วยความสัตย์จริงเลยว่าถ้าคนทำงานแล้วอยู่หน้างานจริงๆเนี่ยจะรู้ว่า ความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่เดือนที่พูดถึงหรืออาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำถ้ากระบวนการมันมันถูก
อืม ค่ะ
มันถูกไปด้วยกันได้นะครับไม่ต้องอะไรมากถ้า เพื่อไทยเสนอในฐานะรัฐบาล นะครับแล้ว พรรคประชาชนเอาด้วยคือเราทำงานควบคู่กันไปได้นะครับพรรคประชาชนเอาด้วยยังไง ผ่านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแน่นอนแต่ผมเสียใจนิดนึงที่คุณอมรัตน์
อืม
ไปโพสต์แล้วก็ไปพูดว่าจะเลือกน้ำเงินเพราะว่าสวยังไงก็ไม่ใช่สวแดงเป็นสวน้ำเงินท่านพูดอย่างนี้ชัดเจนเนี่ยแสดงว่า ท่านก็ทราบ นะครับว่ากระบวนการมันเป็นอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมในฐานะคนที่เป็นประชาธิปไตยคนหนึ่งเสียใจที่ได้ยินอย่างนี้
อืม ค่ะเราอาจจะไม่ได้ไปแตะถึงคุณอมรัตน์มากนะคะเพราะว่าคุณอมรัตน์ก็ไม่สามารถมาแก้ตัวได้ในรายการนี้ค่ะเอ่ออยากถามต่อนิดนึงว่าไอ้เรื่องคำวินิจฉัยเรื่องประชามติอะค่ะถ้าออกมาสามครั้งหมายความว่าก็ต้องทำครั้งที่เราเรียกเล่นๆว่าครั้งที่ศูนย์ก่อนว่าประชาชนอยากให้แก้หรือไม่แก้มันก็จะตามข้อตกลงของพรรคประชาชนที่ยื่นเสนอมาแต่ถ้าศาลบอกว่าสองครั้งพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าแก้มาตราสองห้าหกเลยไหมคะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ ครับ แน่นอนครับแน่นอนครับก็ตามตามที่ตามที่เราเคยมีความหวังว่าจะได้แก้สองห้าหกทันทีนะครับแต่ว่าก็มีการยื่นตีความ นะครับอันนี้อันนี้ชัดเจนถ้าถ้าคนทำงานอยู่ในสภาจะทราบอยู่แล้วว่าเรามี tension เรามีความตั้งใจที่จะทำยังไงนะครับแต่ว่าก็นะครับก็มันเป็นกระบวนการที่ถูกยื้อออกไป
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดนะถ้าถ้ากลับไปดูว่ายังไงก็แล้วแต่พยายามอย่างยิ่งที่จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
ให้ทันการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเราอยู่ถึงเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับแต่ว่ากระบวนการมันถูกยืดออกไปเนี่ยมันทำให้อย่างน้อยที่สุดแน่นอนครับสสรมาจากการเลือกตั้งถ้าถ้าถ้าเราไปต่อนะครับ
ค่ะ
สสรมาจากการเลือกตั้งแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะจะ จะถูก การ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะถูกทำในวันเดียวกับวันเลือกตั้งนะครับเพื่อจะเป็นการ เซฟงบประมาณของแผ่นดินด้วย
ประหยัดงบประมาณอืมอืมนอกจากเรื่องรัฐธรรมนูญที่จะทำแน่ๆในสี่เดือนนะคะมีเรื่องไหนอีกไหมคะถ้าสมมติอาถามประชาชนทั่วไปก่อนหน้านี้คาดหวังว่าจะได้เห็นรถไฟฟ้ายี่สิบบาท
น่า
จะเดินหน้าต่อไหมคะในสี่เดือน
อ๋อคือคืออย่างนี้ครับอะไรที่อยู่ในใน pipeline อย่างนี้ดีกว่านะครับเป็นงานที่อยู่ในงานค้างท่อเนี่ยถ้าเราเป็นรัฐบาลต่อเราจะสานต่อให้เสร็จแน่นอนนะครับถ้าได้รับความร่วมมือจากพรรคประชาชนซึ่งที่ผ่านมาพรบสามฉบับที่ที่ผ่านสภามาเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะที่เราโหวตกันแบบทุกๆไม่ถึงห้านาทีเนี่ยนะครับ
ค่ะ นับองค์ประชุม
ร้อยกว่ามาตราเนี่ยนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากพรรคประชาชนด้วยดีมาโดยตลอด
อืม
นะครับก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันมันแสดงให้เห็นว่าถ้าจริงๆถ้าเราไปต่อด้วยกันนะครับ
อืม
แล้วไม่มีอะไรที่เราจะต้องเสนอใหม่เข้าสภาที่จะเป็นความสุ่มเสี่ยงเนี่ยผมมั่นใจอย่างยิ่งครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราถึงมั่นใจครับเราถึงไปเสนอว่า เฮ้ยมันมันก่อนสี่เดือนก็ได้นะถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันไปตามตามแผนและรวดเร็ว
อืมกลับกันค่ะถ้าไม่ได้เป็นไปตามแผนอย่างที่วันนี้เราเห็นข่าวกระแสข่าวข่าวลือออกมาว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะโหวตให้พรรคภูมิใจไทย
ครับ
ถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นจริงๆพรรคเพื่อไทยวางแผนไหมคะว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง
คือตอบในฐานะเลขาธิการพรรคนะครับในฝ่ายนิติบัญญัติพวกผมก็ต้องเตรียมให้พร้อมในการที่จะเสนอชื่อคุณชัยเกษมเข้าชิงตำแหน่งนะครับจะชนะหรือจะแพ้อีกเรื่องนึงนะครับนั่นเป็นกระบวนการในในสภาผู้แทนราษฎร
อืม
อันนี้คือเราเราชัดเจนนะครับส่วนในเรื่องของอ่าที่บอกว่ามีการ อยากจะยุบสภาอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ ท่านปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติครับคืออันนี้คือผมขออนุญาตพูดในในในส่วนของการเป็น เลขาธิการพรรคพรรคเพื่อไทยพร้อมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนคุณชัยเกษม ถึงแม้ว่ารู้ทั้งรู้ว่าอย่างคุณเค้กว่าถ้าถ้ามติของพรรคประชาชนไปหนุนทางนู้น
อืม
พวกผมก็ต้องทำกระบวนการในสภาให้เรียบร้อยครับ